ทำไมคนที่แต่งงานต้องใส่แหวนนิ้วนางข้างซ้ายใส่นิ้วอื่นได้ไหมคะได้มึงใส่นิ้วนิ้วหัวแม่โม่งตีนก็ได้ไม่มีใครเขาว่ามึงหรอกแหวนมึง มึงแต่งงานอ่ะสวมนิ้วตีนกันเลยจบ จบง่ายลองงานมึงงานแรกอะนะสวมนิ้วตีนจบ มึงก็สวมให้ผัวมึงผัวก็สวมให้มึงต่างคนต่างสวมให้กันและกันแต่สวมนิ้วตีนนะแล้วมึงก็ยกตีนให้กันต่อหน้าแขกผู้ใหญ่เนี่ยแหละง่าย จบปิ๊ง ทำอะไรง่ายๆอย่าไปทำอะไรให้มันยากมึงอยากทำทำเลยเอาที่งานมึงเริ่มต้นที่งานมึง
ไข่ยานทำไงดีครับอาจารย์ติดต่อยันฮีจ้า ติดต่อยันฮีแผนกยันฮัม ติดต่อเลยจ้า ไข่ยานนะฉีดโบท็อกไข่ ร้อยไหมไข่ ลองดูว่าจะช่วยได้ไหมยานมากยานน้อยปรึกษาแพทย์นะจ๊ะ แผนกยันฮัมนะ เออโรงพยาบาลยันฮี ติดแต่แผนกยันฮัมไม่ต้องไปแผนกยันฮีนะเพราะโรงพยาบาลเนี่ยเขายันฮีอยู่แล้วไม่ต้องไปช่องยันฮีให้ไปยันฮัม ทำไมต้องพูดคำว่าเอากันมันหยาบคายไม่หยาบคายจ้าเอากันหยาบคายตรงไหนจ้าต้องใช้คำว่าอะไรอ่ะสวีวีวีกันอย่างนี้เหรอคือต้องใช้คำว่าอะไรอ่ะเอากันนี่มันหยาบตรงไหนกูไม่เข้าใจต้องใช้คำว่าอะไรได้กัน สมสู่กันอะไรอ่ะสวีวีวีหรือยังไงอาบาจาโมหรืออะไรอ่ะคือมึงจะเอาอะไรอ่ะคำว่าเอากันเนี่ยนะหยาบมึงดัดจริตเกินไปหรือเปล่า อี เอ็ม ที เอส กูถามจริงๆนี่มึงคลอดออกมาจากอะไรเนี่ยกูว่าไม่ใช่ท้องแม่มึงแล้วล่ะมึงคลอดออกมาจากอะไรเนี่ยฮะคลอดออกมาจากทองคำหรือเปล่าดูดัดจริตจังเลยอ่ะมึงทอดคลอดออกมาจากอะไรอ่ะจากหอเอนปีซ่าเหรอมึงคลอดออกมาจากไหนอ่ะทำไมมึงดูดัดจริตจังเลยคำว่าเอาก็ไม่ได้หยาบให้ใช้คำว่าอะไรอ่ะเฮ้ยผู้เสพสังวาสก็ได้กูไม่พูดอ่ะใครพูดอ่ะเออเธอเสพสังวาสกันหรือยังวันนี้เวลามึงมีแฟนเธอ แล้วมึงก็ม้วนตัวเสพสังวาสกันเธออย่างนี้เหรอโอ้ยตายมึงจะดัดจริตไปดัดจริตที่อื่นไปถ้ามึงจะบอกว่าการเอากันคือหยาบนะไปเถอะไม่เป็นไรมึงอย่าไปเอากันนะ อย่าไปเอากันนะเพราะมึงบอกว่าเอากันแล้วหยาบอย่านะถ้ากูเจอที่ไหนกูจะกระโถนตีมึงกับคนที่มึงกำลังเสพสังวาสกันอยู่เนี่ยกูจะตีมึงให้หลุดออกจากเบ้าเลยแหมเอากันใช้ไม่ได้ทำไมต้องพูดคำว่าเอากันด้วยหยาบแหมมึงนี่มันผู้ดีอังกฤษจริงๆเนาะนี่มึงเป็นเชื้อพระวงศ์อังกฤษหรือเปล่าวะ เติบโตที่ประเทศอังกฤษเหรอเมืองผู้ดีอย่างนี้เหรอใช่หรือเปล่าว่าน่าจะใช่นะ อี เอ็ม ที เอส เนี่ยโอ้ยรับไม่ได้ใช้คำว่าเอารับไม่ได้ร้องกรีดทำไมอาจารย์ใช้คำว่าเอาเอาไม่ได้นะมันหยาบ เอารถไปให้อาจารย์เจิมนัดได้ที่ไหนที่บ้านกูนี่แหละนัดได้เลย แต่รถมึงจะกลับไปไม่สภาพดีนะคนอื่นเนี่ยก็ใช้แป้งกระแจะในการเจิมกูกระโถนนะรถบุบอย่าฟ้องร้องกูนะกูบอกก่อนนะถ้าให้กูเจิมกล้ามาไหมล่ะ กล้าหรือเปล่ากล้ากล้าหน่อยนะเอารถมึงมาให้กูเจิมเดี๋ยวกูเจิมให้ กูรับประกันได้รถมึงเนี่ยจะมีรอยเจิมไปตลอดชีวิตยกเว้นมึงเข้าไปเคลมที่อู่นะ ถึงจะหายเอาไหมล่ะลองดู สีรถมึงกับสีกระโถนกูจะติดใครมาดูกันแต่กูว่าสีรถมึงเนี่ยติดกระโถนกูแน่กูรับประกันได้ เอาไหมล่ะมาสิเดี๋ยวกูเจิมให้กูไม่คิดตังค์ด้วยกูคิดฟรี
ทำไมผู้หญิงชอบดูผู้ชายที่หน้าตา ทำไมผู้หญิง ผู้หญิงชอบดูผู้ชายที่หน้าตา อ่ะแล้วมึงไม่ชอบดูผู้ชายที่หน้าตาเหรอ คำถามอ่ะมันก็ดูที่หน้าตากันเท่านั้นแหละใช่หรือเปล่าดูผู้ชายที่หน้าตามึงยังดูผู้หญิงที่หน้าตาเลยแล้วมึงจะไปว่าเขาเรื่องอะไรสุดท้ายมันก็ดูกันที่หน้าตาเท่านั้นแหละ เดี๋ยวกูจะให้มึงเอาคนแก่แปดสิบเอาไหมล่ะ อ้าวมึงจะได้กูจะได้รู้ไงคนแก่แปดสิบนิสัยดีนะมึง อย่างน้อยก็ด่าไม่ไหวแล้วอย่างหนึ่งอ่ะใช่หรือเปล่าจะไปนอกใจมึงก็ไม่ไหวแล้วจะเดินออกจากบ้านยังแย่อยู่เลยอ่ะเอานิสัยดีมึงไม่เอาเหรอเอามึงบอกมึงไม่มึงไม่ดูเขาที่หน้าตา ลองดูสักครั้งหนึ่งก็ได้นะ
อาจารย์มีแฟนยัง
จะมีแฟนได้ยังไงกูรักษาศีลแปด หัวกูโล้นขนาดนี้ใช่กูมีแฟน อยากมีไหมเดี๋ยวก็ถนตีปากให้นะ มึงเว้นกูไว้สักคนก็ได้นะ มึงจะเอาทุกคนเลยเหรอกูแนะนำพระประหลัดธีระพระปีนเสาไฟ เดี๋ยวกูติดต่อให้ ช่วงนี้กูสนิทกับท่านมากนะ พระประหลัดธีระพระปีนเสาไฟท่านน่ารักนะมาเจออาจารย์บ่อยมากเดี๋ยวไปเจอตรงนั้นเดี๋ยวไปเจอตรงนี้นะ น่ารักน่ารักขึ้นเยอะ ดีกันแล้วดีกันแล้ว ดีกันแล้วไง ทิ้งลูกทิ้งเมียบาปไหม พวกมึงมีลูกมีเมียกันแล้วเหรอเนี่ย นี่กูอยู่ที่ใดเนี่ยตอนเนี้ย กูอยู่โรงเรียนสถานศึกษาหรือกูอยู่ที่ไหนเนี่ยทำไมพวกมึงถึงทิ้งลูกทิ้งเมียได้เนี่ยกูงง มหัศจรรย์มาก ถ้าทิ้งโดยไม่มีความรับผิดชอบเนี่ยผิดอยู่แล้วนะยังไงมันก็ผิด แอบเมียคุยกับสาว ใน Lazada ผิดไหม มึงคุยยังไงใน Lazada เนี่ยมึง advance มากเลยนะ คุยในแชทไลน์ใน Facebook กูพอเข้าใจได้นี่มึงไปคุยกับ Lazada คือมึงคุยกับแม่ค้าเลยนะ มึงคุยกับคนขายอะไรเนี่ยที่นอนเหรอ โอ้ยสุดยอดคุยใน Lazada เพื่อนผมจู่คดบาปไหม มึงก็สรรหาเรื่องมาถามนะ มันเป็นธรรมชาติของร่างกายความพิการมันก็เกิดขึ้นได้ มันไม่ได้ผิดอะไรหรอกมันไม่ได้บาปถ้ามึงไม่ได้ไปทำบาปนะ ได้หมดแหละมึงจะคดจะงอก็ไม่เป็นไรหรอกมันไม่ตายหรอก ขอให้มันใช้งานได้พอ
อาจารย์เคยมีแฟนไหมครับอยากรู้สึกยังไงแล้วคิดยังไงรำคาญดีนะวุ่นวายดีเหนื่อยดีเสียเงินเยอะดี ทุกข์ดี เสียใจดีเศร้าหมองดี วุ่นวายดี สรุปก็คือไม่มีอะไรดีอืม วันศุกร์นี้ cancel ก่อนนะเลื่อนไปศุกร์หน้าสามสิบเอ็ดมกราเลยเด้อ cancel อะไร มึงเป็นใครเนี่ยมา cancel อะไรกูกูไปรับงานอะไรกับมึงตอนไหนจู่ๆมา cancel งานกู อะไรกูงง cancel อะไร ขอพรจากพระจันทร์ขอได้จริงไหมครับ มันจะขอได้ยังไงพระจันทร์จันเอ๋ยจันเจ้าขอข้าวขอแกงขอแหวนทองแดงใส่มือน้องข้าว ขอช้างขอม้าให้น้องข้าขี่ขอเก้าอี้ให้น้องข้านั่ง ขอเตียงตั่งให้น้องข้านอน ขอละครให้น้องข้าดู ขอยายชูเลี้ยงดูข้าเองอย่างนี้เหรอ มึงก็เพ้อเจ้อเนาะถ้าขอได้อย่างนั้นจริงจะมานั่งขอกันเพื่อ
หลังจากตื่นทำผมก็ปล่อยวางทุกอย่างครับการงานไม่ทำแล้วครับสบายใจสมควร ตื่นโง่โง่ ทำต่อไปนะ ยินดีด้วยจ้า ขนาดกูเป็นคนสอนมึงให้ตื่นกูยังทำงานงกๆแต่มึงบอกว่าปล่อยวางไม่ต้องทำ เจริญละอืมโง่โง่ตื่นโง่โง่อย่างนี้ก็สมควรตื่นแบบนั้นต่อไปนะกูยินดีด้วย
อีกไม่กี่วันอาจารย์ก็สามเก้าแล้วมึงรู้ได้ไง สารแหน่นะเนี่ย มันอยากจะไปนะแล้วมันรอเราเอ่ยปากอยู่ว่าเมื่อไหร่จะไล่กูไปสักทีอย่างนี้นะเพราะให้เราเข้าใจในบริบทนี้ด้วย
เขาจะให้เลิกตอนสองโมงครึ่งครับ
อืม
ก็มีพิธีอะไรครับ ก็อาจจะสักสองโมงสิบ
อืมอืมอืม
ก็จบได้ เหลือเป็นถามตอบ
อืม เขาไล่กูแล้ว เวลามันน้อยเวลามันน้อย เอาไว้โอกาสหน้าจะมาอีกนะสุราษฎร์เออ ไม่รู้วันไหนนะเขาเชิญเข้ามาสารแหน่ไม่ได้ หนูมีแฟนอยู่แล้วค่ะแต่มีแต่คนเข้ามาจีบว่าสวยเนาะ หนูต้องทำยังไงดีคะ มึงไม่ต้องทำอะไรหรอกมั้งมั่นหน้ามั่นใจขนาดนี้ ทำให้เต็มที่แล้วกันเนาะ <laughs> กูคงแนะนำอะไรไม่ได้หรอกเพราะมึงสวยเกินไปอะนะ แหมมึงจะมั่นขนาดนี้ยังกล้าถามกูอีกนะ